สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องพี่สอชอมีเรื่องเล่า อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับผม สำหรับเรื่องเล่าของพี่สอชอในวันนี้มีชื่อเรื่องว่ากบฏมักกะสันจลาจลโหดในกรุงศรี หากท่านผู้ชมชอบคลิปของพี่สอชอก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามและแชร์คลิปออกไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชม สำหรับตอนนี้ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยนะครับ เรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งอยุธยาในสมัยนั้นถือเป็นยุคทองยุคหนึ่งแห่งราชธานีไทยก็ว่าได้ บ้านเมืองสงบเรียบร้อย รุ่งเรืองด้วยการค้าขายกับต่างชาติ อยุธยาถือเป็นศูนย์กลางการค้าที่สำคัญที่สุดในเอเชียอาคเนย์ก็ว่าได้ มีชนชาติต่างๆเข้ามาลงหลักปักฐานอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อมีคนมากปัญหาก็ตามมา แน่นอนความขัดแย้งก็มาด้วย แต่เดิมเมื่อต้นรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ชนชาติที่มีอิทธิพลทางการเมืองตอนนั้นก็ได้แก่ชนชาติเปอร์เซีย นับถือศาสนาอิสลาม แต่ต่อมาเมื่อมีชายชาวกรีกนามคอนสแตนตินฟอนคอนเข้ามารับราชการ เป็นที่โปรดปรานของพ่อหลวงนารายณ์ของเราทำให้อำนาจทางการเมืองเริ่มเปลี่ยนไป จนเมื่อฟอลคอนกินตำแหน่งออกยาวิชาเยนด้วยแล้ว ตำแหน่งสำคัญเกี่ยวกับการค้าและการดูแลเมืองท่าก็ถูกเปลี่ยนมือจากชาวมุสลิมเป็นชาวยุโรปแทน เมื่อมีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ทำให้ขุนนางมุสลิมจำนวนมากไม่พอใจนะครับ ไม่พอใจในระบบการทำงานและไม่พอใจในตัวของออกยาวิชาเยน ขณะที่มีมุสลิมบางกลุ่มถึงกับเหิมเกิมคบคิดกันจะโค่นล้มราชบัลลังก์ของผู้หลวงของเรา โดยคิดจะยืมมือนักรบมากัสซา หรือที่เรียกกันตามสำเนียงไทยว่า นักรบมักกะสันเป็นผู้ก่อการ แต่เดิมชาวมากัสซานั้นเป็นชนเผ่าพื้นเมืองในอินโดนีเซีย เป็นชนชาติที่เชี่ยวชาญในการรบ มีนิสัยดุร้าย ต่อมาถูกชนชาวฮอรดาเข้าลุกราน จนต้องอพยพจากถิ่นฐานเดิม เล่ร่อนไปทั่ว ต่อมามีชาวมากัสซากลุ่มหนึ่ง นำโดยหัวหน้าชื่อเจ้าดาย ได้ขอเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสัมภารขององค์พ่อหลวงของเรา พระองค์ก็ไม่ได้ขัดเคืองพระทัย มีเมตตาให้ตั้งบ้านเรือนอยู่แถวคลองตะเคียนนอกกำแพงเมืองพระนคร กบฏครั้งนี้ นำโดยกลุ่มขุนนางมุสลิมในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก โดยกลุ่มขุนนางดังกล่าวได้ยุยงให้ชาวมากัสซาเกิดความกระด้างกระเดื่อง แล้วก็ทำได้สำเร็จด้วยครับ สามารถทาบทามชาวมากัสซาให้ร่วมเป็นผู้ก่อการได้ ระบมและก็ระดมคนได้ดั่งใจ โดยมีแผนที่จะบุกเข้าวังหลวง ปลงพระชนของพ่อหลวงนารายณ์ของเรา จากนั้นก็จะยก ให้เจ้าฟ้าอภัยทศพระอนุชาขึ้นเป็นกษัตริย์แทน โดยจะบังคับให้เจ้าฟ้าอภัยทศนับถือศาสนาอิสลาม และเปลี่ยนสยามให้เป็นรัฐอิสลามต่อมา แต่ด้วยเดชะบุญนะครับที่อยุธยายังไม่ถึงคราววิบัติก่อนเวลาลงลงมือไม่นานได้มีขุนนาง ผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อการนั้นเกิดเปลี่ยนใจนำความทั้งหลายไปแจ้งแก่ออกยาวิชาเย็นทำให้เกิดการเข้าจับกุมขุนนางที่เป็นคนต้นคิดและได้เตรียมพร้อมสำหรับกำลังรบเพื่อรับมือกับนักรบมากัสซา ซึ่งเมื่อพวกมากัสซา รู้ว่าแผนกบฏของตนเองล้มเหลวก็เกิดความคล้ามเกรงต่ออาญาแผ่นดิน ขอเข้าเจรจา และบอกแต่และบอกว่าขอเพียงออกยาวิชาเย็นไม่เอาโทษกับพวกลูกหลานของพวกเขาที่อยู่ในสยาม รองหัวหน้ามากัสซากับเหล่านักรบอีกห้าสิบคนจะเนรเทศตัวเองออกจากสยามออกยาวิชาเย็นตอบตกลงพวกมากัสซาจึงได้ลงเรือสำเภาลำหนึ่งแล่นออกจากพระนครแต่ทว่าเมื่อแล่นไปไม่นาน ไปถึงป้อมเมืองบางกอกกลับพบว่าโซ่ที่ขึงกั้นแม่น้ำไว้ยังไม่ถูกนำออกเนื่องจากออกออกยาวิชาเย็นรอบสั่งการให้พระศักดิ์สงครามหรือเชอร์วาลีเอเดอโฟแบงนายทหารชาวฝรั่งเศสจับกุมพวกมากัสซาบนเรือสำเภาทั้งหมดเมื่อเห็นว่าถูกหักหลังนักรบมากัสซาจึงชักกริชเข้าต่อสู้กับทหารของโฟแบงอย่างบ้าคลั่งพวกมากัสซา ยี่สิบ คนถูกสังหารทั้งหมดที่ป้อมเมืองบางกอกแต่ทว่าฝ่ายอยุธยานะครับเสียทหารไปเกือบร้อยนายพวกมากัสซาที่หนีรอดก็ ว่ายว่ายน้ำขึ้นฝั่งไล่ฆ่าชาวบ้านทุกคนที่พบเห็นไม่เว้นแต่ลูกเด็กเล็กแดงคนแก่คนเฒ่าพระภิกษุสามเณร บันทึกของชาวต่างชาติกล่าวว่ามีชาวมามากัสซาคนหนึ่งได้บุกเข้าไปในวัด ได้ฆ่าพระสงฆ์ตายทั้งวัดจนเลือดนองเต็มลานวัด พวกมากัสซาบางคนหนีกลับมาแจ้งข่าวกับพวกที่อยู่ในหมู่บ้านมากัสซาและได้ระดมพลนับร้อยเพื่อกลับไปแก้แค้นแต่ทว่าออกยาวิชาเย็นได้ระดมทหารอยุธยากว่า เจ็ดพัน นายพร้อมกับเรือรบนับร้อยยกมาโจมตีหมู่บ้านมากัสซาแล้วก็รบ อันดุเดือดก็เริ่มต้นขึ้นโดยกัปตันยูดันเริ่มเปิดฉากด้วยการขว้างระเบิดเพื่อข่มขวัญชาวมากัสซาพวกมากัสซากลับกรูออกมาพร้อมกับหอกและกริชเข้าห้ำหั่นทหารอยุธยาอย่างบ้าคลั่งอย่างดุร้ายหลังจากปะทะกันไม่นานทหารอยุธยาก็แตกพ่ายหนีลงเรือบ้างก็ว่ายน้ำหนีส่วนกัปตันยูดันปักหลักสู้โดนลุมแทงทั้งกริชทั้งหอกตายคาสนามรบ หลังจากจอมหลังหลังจากการโจมตีครั้งแรกล้มเหลวฝ่ายอยุธยาก็เริ่มวางแผนใหม่โดยส่งคนเข้าไปล้อม เข้าไปรอบวางขวากหนามรอบหมู่บ้านชาวมากัสซาหลังจากนั้นก็ใช้ธนูเพลิงระดมยิงเข้าใส่หมู่บ้านพร้อมทั้งขว้างระเบิดเข้าใส่ถูก ลูกไฟลุกไหม้ทั้งหมู่บ้านเมื่อพวกนักรบออกมาก็โดนกับดักขวากหนามได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากจากนั้นทหารอยุธยาก็เล่าเข้าตะลุมบอลอีกครั้งหนึ่งเป็นการรบการรบเป็นไปอย่างดุเดือดไพร่พลทั้งสองฝ่ายล้มตายเป็นจำนวนมากเจ้าดายผู้นำมากาซาถูกยิงเสียชีวิตในสนามรบส่วนเด็กผู้หญิงและคนแก่ในหมู่บ้านหนีไม่ทันถูกไฟคอกตายทั้งหมู่บ้าน เมื่อเหตุการณ์จบลงกบฏมากัสซาหรือกบฏมักกะสันก็ถูกจับ ให้ เออโดยถูกลงโทษประหารชีวิตทั้งหมดโดยการลงโทษ เป็นการลงโทษด้วยการให้เสือกินครับ เสือลายพาดกรตัวใหญ่ๆนะครับโดยให้โดยบาทหลวงฝรั่งเศสท่านหนึ่งที่ได้มาดูการประหารได้บันทึกไว้ว่าชาวสยามได้เอาชาวมากัสซาขึงพืชบนลานดินแล้วปล่อยให้เสือโคร่งที่หิวจัดหลายตัวออกมาจากกรงขังโดยค่อยๆผ่อนโซ่ทีละน้อยให้เสือเริ่มแทะกินมือและเท้าก่อนจากนั้นก็ให้ฉีกกินสะโพกหน้าท้องทั้งเป็นจนขาดใจตาย จากเหตุการณ์กบฏมากัสซาทำให้ราชสำนักอยุธยาไม่ไว้วางใจขุนนางมุสลิมอีกต่อไป อำนาจของขุนนางมุสลิมที่เคยเฟื่องฟูในต้นรัชกาลก็ต้องปิดฉากลง ส่วนออกยาวิชาเย็นผู้นำปราบกบฏในครั้งนี้ได้รับการปูนเมืองเน็ตให้กินตำแหน่งสูงสุดโดยโดยได้เลื่อนเป็น ตำแหน่งเจ้าพระยาวิชาเยนหลังตำแหน่งสมุหานายกในเวลาต่อมา โอเคนะครับสำหรับกบฏมากัสซาหรือกบฏมักกะสันก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาชมคลิปของพี่สชนะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับที่สำคัญขอความกรุณาช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบเออในคลิปของพี่สชอย่างไรนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่สละเวลามาชมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ